สวัสดีครับ f c ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ f c คอมเมนต์ขอกันมามากมายหลายท่านเลยนะครับสำหรับใบตรวจพิชิตชัยนะครับ ขอมาแอดไม่เคยขัดใจนะครับ ขอมาแอดจัดให้ วงเล็บว่า ในใบตรวจที่แอดมีในครอบครองนะครับ ที่ แอด ไม่รีวิวให้สองฉบับก็คือที่ติดลิขสิทธิ์นะครับรบกวน f c ไม่ต้องขอมานะครับ เพราะแอดจัดให้ไม่ได้นะครับก็ขอมากันหลายท่านเลยนะครับ แอดจะบอกให้ว่าที่แอดรีวิวไม่ได้เนี่ย แต่ละคลิปเนี่ยมี f c เข้ามาชม หมื่นสองหมื่นท่านเลยนะหมื่นสองหมื่นท่านเลยนะครับ นะครับ แต่แอดจำใจนะครับแอดต้องตัดสินใจ ไม่รีวิวให้ f c ได้ชม เพราะว่า แอดรู้แล้วไงว่าเขามีลิขสิทธิ์ มาก่อนนั่นทำไมแอดถึงรีวิวแอดไม่รู้นะครับแอดก็เลยรีวิวให้ f c ได้รับชมกันทั้งสองฉบับนะครับ อ่า ทีนี้พอแอดมารู้แอดมารู้เรียบร้อยนะครับอยู่ในมุมใบตรวจเลย ตัวหนังสือเล็กๆตัวแดงๆนะครับ อ่าเป็นสงวนลิขสิทธิ์นะครับ แอดก็เลยพอรู้ปั๊บแอดก็เลยหยุดการรีวิวทั้งทั้งที่คน ติดตาม สองฉบับเนี่ย สองคลิปนะครับฉบับละคลิปเนี่ยฉบับละหมื่นกว่าคนหมื่นกว่าท่านนะครับ เข้ามาชมเนี่ย แอดก็ต้องต้องยกเลิกไปนะครับต้องขออภัยนะครับที่ขอกันมาและแอดจัดให้ไม่ได้ โดนลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ เพราะเขามีลิขสิทธิ์แล้ว มาก่อนแอดไม่รู้เดี๋ยวนี้แอดรู้แอดเลยหยุดเลย รู้ปั๊บแอดหยุดเลยนะครับ ดังนั้นก็รบกวนไม่ต้องขอมานะครับ สิ่งที่แอดมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ขอมาได้เลยนะครับ f c เก่าๆก็คงจะรู้อยู่ ส่วน f c ใหม่ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ขอใบติดลิขสิทธิ์แอดจัดให้ไม่ได้งวดนี้นะครับ เป็นพิชิตชัยนะครับ ทั้งฉบับที่ออกที่ผ่านมาแล้วก็ฉบับใหม่ เดี๋ยวมาตรวจทานกันเนาะ f c แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะตรวจทานไปยาวๆก็ มาตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมทุกครั้งไป คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังเพื่อการเดินหน้าที่มีทิศทางว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้านะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นของเราส่งเสริมให้ท่าน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง f c โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็ตามนี้เลย f c เนาะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยไปชมกันเลยจะได้ไม่เสียเวลากันทีละฉบับเอาฉบับที่ครับที่ออกที่ผ่านมาก่อนเนาะ อ่าที่ผ่านมาก่อน อ่า ออกวันที่ มันแลมืดๆน่าจะเห็นแล้วนะ f c เนาะ แอดก็ ซูมมาใหญ่พอสมควรแล้ว ออกนะครับ หก เอ้ยไม่ใช่หกเลย แปดนะครับแปดหก ห้า หกสาม อ่านี่ครับ แปดหกห้าหกสาม นี่มาตรวจทานเข้ากันบ้างไหม เข้าห้านะครับ บน อ่า แอดไปมาร์กเจ็ดกับแปดนะครับ แปดไปเข้าหลักร้อยถือว่าไม่เข้า สองกับสี่ก็ไม่มาเจ็ดก็ไม่มีเข้าห้าตัวเดียวนะครับในวงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ศูนย์กับสี่ ผิดนะครับ สี่กับเก้าผิดครับ ศูนย์ สอง สี่ เก้าผิดหมดเลยครับ f c เออเป็นมหากรรมผิดเลย นะครับไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ ยังมีมีแก่นาตัวนี้ด้วยตัวหนึ่ง <laughs> f c เอ้ามาดูงวดใหม่ครับผิดแล้วก็ผิดไป งวดใหม่มาว่ากันต่อ งวดนี้ออกวันจันทร์นะ f c ออกวันจันทร์ นะครับ ออกวันจันทร์ ที่หนึ่ง กันยายนนะครับ งวดนี้ แอดทราบข่าวมาว่า เป็นสัญจรนะครับ สัญจร ออกจังหวัดตราด นะครับ ภาคตะวันออกนะครับบ้านเกิดแอด อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดตราดก็ใกล้เคียงนะครับ ออกภาคตะวันออกจังหวัดตราดนะครับเท่าที่ พอได้ทราบข่าวมาจริงเท็จยังไง f c ก็ลองไปค้นหาอ่านดูค้นหาดูว่าใช่หรือเปล่า ออกสัญจรนะครับจังหวัดตราดวันนี้ เอ้าวันจันทร์นะครับออกวันจันทร์หนึ่งกันยายน นะครับหกแปด เลขอยู่ในวงห้าตัวนะครับ สี่ หก สาม ห้า เก้า สี่กับหกในเด่นมากแล้วก็สาม ห้า เก้าเด่นรองนะครับ งวดที่แล้วเด่นมากเข้าห้ากับเจ็ดอ้าวมาห้ากับอ่า มีห้ากับเจ็ดแล้วก็มาห้านะครับเด่นรองสอง สี่ แปดไม่มาเลยงวดนี้ เด่นสี่กับหกเด่นมากนะครับแล้วก็เด่นรองสาม ห้า เก้า อ่าถ้าให้เลือกแอดก็เลือกสี่นะครับแอดเลือกสี่ เด่นเด่นมากนะครับแล้วก็เด่นรองก็คือห้า นะครับเอางี้ สี่กับห้าเอาเก้าอีกตัวหนึ่งเพราะที่เขาออกเนี่ยออกอย่างเงี้ยบ่อยเนี่ยนะครับสี่เก้าเก้าสี่เนี่ย สี่ห้าห้าสี่อย่างเงี้ยออกบ้างแต่น้อย ห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยออกบ้างก็น้อยนะครับแต่ก็ออกนะครับ แต่หกสามสามหกนี่ออกข้างเดียว ทางนี้นะครับแต่ทางสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยออกบ่อยมาก f c ออกบ่อยมากบ่อยบ่อยสุดๆเลยนะครับ แต่จะให้เด่นสุดๆตัวเดียวให้เลือกก็สี่ไปนะครับตามมาด้วยห้าแล้วก็ลองเก้าตามนี้ f c เอาต่อมา เอา เอาเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว FC ประชันเลขดัง หกตัวเดียวเออมาแปลก FC นี่ดูงวดก่อนเนี่ย งวดก่อนยังศูนย์กับสี่ สี่กับเก้า งวดนี้หกตัวเดียวเลย เออแอดงงนะเนี่ย เออแอดก็เห็นพร้อมๆให้ FC นี่แหละ FC ว่างงไหมล่ะ นะครับ ฟันหกตัวเดียวหรือจะหกหรือจะมาหกยังไงเนาะ เออเนาะ เออ เอาเอา เอาคนน่าสนดูไทย FC ชอบก็จัดไปนะครับ ต่อมาครับตรงนี้สามกับสี่นะครับสามกับสี่แอดก็มองสี่นะครับ มองสี่เลยเกี่ยวกับสี่ เนาะ แต่ตัวชุดนี้ ก็ยังไม่ถูกใจนะครับ ก็เอาสี่เด่นตัวเดียวแล้วกัน ส่วนอันนี้นะครับหนึ่งสามสี่ห้า ก็สี่ไปนะ สี่ แล้วก็ห้าอ่ะแค่นี้ นะครับ เอาไปต่อครับไปต่อ ฝั่งนี้ นี่หุ่นหญิงพลอยแก้วแอดเอาไปทำสิบสี่อาจารย์ดังนะครับ ดูงวดที่ผ่านมาก่อน ออกนะครับ ออก อ่า อะไร แปดหก ห้า หกสาม แปดหกห้าหกสามนะครับ หุ่นหญิงพลอยแก้ว เขียนต้องอีก แปดหก ห้า หกสาม เออ เขียนตรงนี้จะชัดกว่าอีกนะ FC นะครับแปดหกห้าหกสาม ไม่เข้านะครับเอาเข้าห้า นะครับเข้าห้าบน เออยังเข้ายังแก้หน้าได้ หุ่นหญิงพลอยแก้วเข้าห้านะครับเอาดูงวดใหม่ครับหุ่นหญิงพลอยแก้ว สองตัวให้เด่นสามกับแปด สี่ตัวก็สามแปดศูนย์หกนะครับ สามแปดศูนย์หก เอาแอดหมายแปดนะครับ ตัวนี้เด่นเลย นะครับ มาแน่นอนวิ่งลูดได้เลย FC นะครับบนล่าง เอาแปด นะครับ แปด เอาแปดตัวเดียวเลย อ่าแค่นี้ นะครับ วิ่งลูดได้เลยบนล่างแปดแอดฟันธง นะครับ อ่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกันวันสลากออกที่หนึ่งกันยายนเนาะเอาไปต่อครับ ไปต่อไปต่อนี่ครับ ซูมให้เห็นใหญ่ๆหน่อยเอา เอาทีละ เอาทีละอาจารย์นะครับ อันนี้ใบตรวจม่วงฉบับมาตรฐานไทยแบบเรียนดวงโชคลาภนะครับ ดูงวดก่อนเข้าไหมล่ะ นะครับ อ่า แปดหกห้า หกสาม นะครับแปดหกห้าหกสาม โอ้ยหลุดหมดเลย f c เออมันก็พร้อมใจหลุดกันขนาดนี้ เออเอา ไทยแบบเรียนดวงโชคลาภวันนี้สามศูนย์สี่เด่นนะครับ แอดเอาสี่นะครับสี่ ก็ยังไม่เจาะจงตัวสี่อย่างเดียวนะครับ ส่วน f c ชอบสามชอบศูนย์ก็แล้วแต่เลยเนาะเอาไปต่อครับ ถอยหน่อย ถอยนิด ถอยหน่อย เออ ถอยหน่อยถอยนิดถอยนิดถอยหน่อย เอา เอาประมาณนี้ โหนหญิงมาลีนะครับด้านบนสุดเลยเนี่ย โหนหญิงมาลีนะครับงวดก่อน นี่โหนหญิงมาลีเข้านะครับหนึ่งกับห้า เข้าห้าบนนะครับ แปดหกห้าหกสามเข้าห้าบน ส่วน เลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะครับให้รวยเด่นสี่ สี่ไม่มานะครับ อ่าผิด แจ็คพอตแตกสี่ ก็ไม่มาผิดนะครับ ศูนย์ก็ไม่มาผิดนะครับ สองก็ไม่มาผิด โอ้ยนัดกันผิดเลย นะครับ เลขเด่นห้าดาวผิด นะครับ ผิดหมดเลยนะครับผิดหมดเลย เซียนเศรษฐีสี่กับแปด ผิดทั้งหมด f c ผิดทั้งหมดเลย นะครับไม่มีอันไหนเข้าเลย นะครับ มีเข้าหนหญิงมาลีหนึ่งกับห้าเข้าห้า เอาวันนี้หนหญิงมาลีให้เก้ากับหกนะครับ แอดมองไปทางเก้าแล้วกัน นะครับมองไปทางเก้า อันนี้หก แล้วก็หนึ่ง นะครับแล้วก็สามแล้วก็สี่ แล้วก็แปดนะครับแล้วก็หนึ่ง อ่ะแอดไม่ไม่ไม่มากตัวไหนเลยนะครับ อ่าปล่อยให้ f c ตัดสินใจกันเอาเองเลย นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเรียบร้อยยัง f c สำหรับนะครับสำหรับ อ่าอันเนี้ยนะครับ ของแม่นจริงเนี่ยงวดที่ผ่านมาแอดตรวจให้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแต่งวดที่จะรีวิวฉบับฉบับใหม่นี่ไม่มีนะครับก็ลงให้เดือนละครั้ง ของพิชิตชัยนะครับ ห้าศูนย์สี่เข้าห้านะครับ แล้วก็เข้าหกห้าด้วยเนี่ยแม่นจริงนี่แม่นจริงนะครับ เนี่ย นะครับ เข้าหกห้าเลย ส่วนเนี่ยของใหม่ก็คือเนี่ย นะครับแม่นจริงมีแต่เบอร์โทร นะครับ มันก็แม่นจริงนะครับน้อยที่จะหลุด เอามาดูด้านในครับด้านใน ด้านในก็ต้องขออภัย f c ไว้เหมือนเดิมเพราะ question mark เต็มนะครับเต็มหมดเลยเนี่ย เหลือแต่ อาจารย์จันทร์ กับ อ่า อะไร ซองชุดเดียวของแท้นะครับ เอามาดูของ งวด ที่ผ่านมาก่อน ออกนะครับ ออกวันอาทิตย์ อาทิตย์ ที่สิบหก สิงหาคม หกแปดนะครับ ออก แปดหก ห้า หกสาม อ่าตามนี้ ทีนี้ก็มาตรวจทานนะครับ แปดหกห้าหกสาม ที่เขามีก็ตรวจทานไปนะครับนี่เข้าหก เนี่ยเข้าหกสามเนี่ย เมยาตาทิพย์ก็ไม่ธรรมดานะครับแม่นจริงเอาตรงนี้ มีไหมนี่หกสามนี่แม่นจริง เขาต้องหกห้าหกสามเลยนะครับ เออเนี่ย หกสาม นะครับ อาจารย์จันทร์สี่ผิด ของแท้เก้าก็ผิดนะครับ เจ้าประจำเขาลงให้ทุกงวด ไม่ค่อยเข้านะครับเอามาดูของใหม่อาจารย์จันทร์ให้หนึ่ง ของแท้ก็ให้หนึ่ง เออเอา จะมาไหมครับหนึ่ง เนาะ ส่วนแม่ยาตาทิพย์ก็ question mark แม่นจริงก็นี่ครับ เนี่ยเขาบอกโครงสร้างนะครับตัวเลขอยู่ที่หน้าปกน้ำทิพย์บวกพรเทพ อ๋ออยู่ในทีมงานเดียวกันแม่นจริง อ๋อครับครับ เออพอได้รู้นะ f c เนาะ เอ้าส่วนอาจารย์อาจารย์ก็ของแท้ให้หนึ่งทั้งคู่เลย มาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วน เนี่ย question mark ทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ย question mark ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย ก็คงไม่ต้องพูดแล้วมากมาดูตรงนี้ที่เขามีเจ้าประจำเดี๋ยวลงกัน เนี่ยไม่มีนะครับ มาดูเจ้าประจำกัน หมดก่อนนะครับแปดหกห้า แปดหกห้า หกสามนะครับ ไม่ชัด แปด หก ห้า หกสาม นี่ครับ แปดหกห้าหกสามเข้าไหมแล้ว สี่หลุด แปดเข้าหลักร้อย ก็เข้าตะโต๊ดนะครับ โต๊ดก็ไม่เข้าด้วยเนี่ยเข้าหลักร้อยหมดเลย หกห้าหกสามโอ้เข้าหกสามครับอันนี้ เข้าอยู่ครับอันนี้ นี่ครับ เข้าหกสามอยู่ ชุดอ่าสิบสองชุดเงินล้านเขาบอกนะครับเข้าอยู่อ้าว วันนี้นะครับ เซียนเศรษฐีให้สองอาจารย์สิงห์ให้สามแล้วก็นาทีทองก็สามนะครับ สองกับสาม อืมถ้าสองมานะครับ ก็สองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดนะครับ แต่สามก็แล้วแต่ f c เลย นะครับ อ้าวประมาณนี้ อ่ะก็ น่าจะ ไม่มีอะไรแล้ว f c นะครับก็ต้องขออภัยที่ จบกันแบบ ห้วนๆเลยจบกันแบบนี้เลย เพราะไม่มีอะไรจริงๆ f c นะครับ ไม่รู้จะยังไงเนาะ อ่ะมาดูหนึ่งกันยาหน่อยเลขเขาเรียกเลขอะไรเนี่ย เลข สถิติ เลข ท้ายสองตัวอ๋อมาดูสถิตินะครับสถิติหนึ่งกันยายนนะครับ อันนี้บนนะครับเลขท้ายวันที่หนึ่ง ครบบนก็ว่าได้นะครับเนี่ยหกตัว ศูนย์สองสามห้าหกเก้า มาดูงวดที่ผ่านมาเข้าไหมเรา นะครับ มาดูงวดที่ผ่านมา ออกที่สิบหกนะครับ บน ศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดออก อ่า แปด โอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่เข้า ส่วนสองตัวนะครับสองตัว ออกหกสามออกหกสามเข้า เอฟ ซี นี่ครับ เนี่ย ศูนย์สามหกเก้านะครับเข้าหกสามเลย แอดขีดไว้ที่สาม โอ้เข้าอยู่ครับเข้าอยู่เข้าอยู่เออเกือบจะไม่รีวิวให้ เอฟ ซี ละโอ้เข้าอยู่ครับ เอ้ามาดูบนก่อนนะครับนี่บนนะครับบน สถิติรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือบนนั่นแหละ นะครับ นี่ครับหนึ่งกันยายน นี่ครับที่จะออก ศูนย์สองห้า ศูนย์สองสาม ห้าหกเก้านะครับ ศูนย์สองสามห้าหกเก้า นี่แอดจะวงไว้ให้ว่าตัวไหนน่าจะมานะครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้ แค่นี้เลย เอฟ ซี นะครับเก้ากับห้า แอดวงมาเลยนะครับนี่ มาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน นะครับอันนี้บนนะครับบน เอ้ามาดูล่างครับล่าง ล่าง หนึ่งกันยายน นะครับอันนี้ สี่ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้านะครับล่าง งวดนี้ให้ สามสี่หกเก้า สามสี่หกเก้า เอฟ ซี อ่า บนลงล่างล่างขึ้นบนได้นะครับ เอฟ ซี เอาเก้าแอดหมายเก้าไว้วงไว้เลย นะครับเก้าแล้วก็สี่ สรุปทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ห้าเก้าสี่ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยแอดวงไว้แค่นี้แหละ นะครับ เอาประมาณนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวเตรียมแคปเตรียมแคปกันนะครับ ก็เสร็จการรีวิวเรียบร้อยเวลาก็พอสมควรนะครับ อ่า ให้ เอฟ ซี แคปกันเนาะ เอา เอฟ ซี แคปสามสองหนึ่ง เอาด้านหน้าครับ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคคือสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม